คนส่วนใหญ่ฝันอยากมีชีวิตที่สุขสบาย มั่นคง มั่งคั่ง มีทรัพย์สินเงินทองมากพอในชีวิต จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทุกวันนี้ เราเห็นผู้คนวิ่งวุ่นอยู่กับการทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไว้ สร้างความสุข ความสะดวกสบายให้ตนเอง หากวันนี้แม้คุณจะไม่ทำงาน แต่คุณก็ยังมีรายได้พอจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายได้ โดยไม่เดือดร้อน อย่างนี้เรียกกันว่า อิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางการเงินหมายถึงการมีหลักประกันทางการเงินที่มั่นคง เพียงพอต่อการใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย โดยไม่ต้องพึ่งพาใครมากเกินไป และไม่ต้องกลัวว่าเงินที่มีอยู่จะไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในชีวิต หากคุณก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหาอิสรภาพทางการเงินดังกล่าว การลงทุนในตลาดทุนเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะเติมเต็มความต้องการของคุณ หลายคนไม่รู้ ความไม่รู้สร้างกำแพงขึ้นมาปิดกั้นโอกาสในการลงทุน หลายคนอยากมีธุรกิจของตัวเอง แต่เงินทุนไม่มากพอ ไม่แน่ใจว่าจะประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่อาจมาเติมเต็มความฝันได้นั่นก็คือ การลงทุนในตลาดหุ้น การลงทุนหมายถึงอะไร หลายคนคิดว่าการลงทุนเป็นสิ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับการออม แต่ความจริงแล้วการลงทุนก็คือการออมรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นการออมเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ย่อมมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ผู้ลงทุนจึงต้องศึกษาและพิจารณาข้อมูลในการลงทุนนั้นๆอย่างลึกซึ้ง การลงทุนในตลาดหุ้นเป็นอย่างไร ความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเอง คล้ายๆกับการลงทุนในตลาดหุ้นที่เราสามารถนำเงินมาซื้อหุ้นในกิจการที่เราต้องการ โดยเงินที่เราลงทุนในตลาดหุ้นนั้นมีความคล่องตัวมากกว่า ให้เราสามารถซื้อขายเมื่อไหร่ก็ได้ตามความพอใจ รวมทั้งสามารถเปลี่ยนการลงทุนธุรกิจจากประเภทหนึ่งไปเป็นอีกประเภทหนึ่งได้ง่ายๆ โดยที่เราจะไม่ได้เป็นผู้บริหารกิจการนั้นเอง แล้วความเสี่ยงจากการลงทุนคืออะไร ความเสี่ยงคือปัจจัยที่ลดโอกาสในการทำกำไรของผู้ลงทุนในตลาดหุ้น ความสัมพันธ์ของความเสี่ยงและผลตอบแทนมักมีทิศทางเดียวกันเสมอ ในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงจึงมักจะมีผลตอบแทนสูงเช่นเดียวกัน หรือที่เรียกว่า high risk high return ซึ่งหากเราสามารถควบคุมความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นให้เหลือน้อยที่สุดได้ โอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าย่อมมากขึ้นด้วย ผลตอบแทนจากการลงทุนมี2รูปแบบคือ เงินปันผล คือผลตอบแทนที่ได้รับจากบริษัทที่เรานำเงินไปลงทุน พิจารณาจ่ายให้ผู้ถือหุ้นแต่ละรอบปี แต่ละบริษัทมีนโยบายจ่ายปันผลที่ไม่เหมือนกัน